เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณผู้ชมวินาทีนี้นะใครไม่มีเครื่องเล่น
ครับผม
Android เนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้วครับผม
เพราะว่ามันเพิ่มความบันเทิง เพิ่มความสะดวกสบายในรถเนี่ยเยอะมากเลยนะคะโอเค
ใช่ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันกับรถ Nissan Juke
ใช่แล้ว
นะคะ ลูกค้าเคยเปลี่ยนเครื่องเล่นกับเราไปอะแต่ว่านานแล้วคุณต้า
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่อัปเกรดให้มันเป็นตัวรุ่นใหม่ดีกว่าปะทีนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวอะไรให้คุณต้าแนะนำดีกว่า
ใช่ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัว Kevlar เนาะ
อืม ค่ะ
เป็นตัว Kevlar เป็นแรมสี่ รอมสามสิบสองนะครับหน้าจอเก้านิ้วแบบคิว
อืม ค่ะ ค่ะ
แอล อี ดี หนึ่ง เค นะครับ
ค่ะ
Android Auto Apple CarPlay ไร้สายครับได้หมดเลยนะแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่เราต้องการใช้นะครับได้ครบทุกๆอันเลยนะครับอ่าอันนี้สำหรับในตัวเครื่องเล่นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ นี่หน้าจอเขานะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
นี่ใช่
แล้วก็นี่เลยค่ะ เราจะใส่กับตัวหน้ากากเข้าไปแบบนี้
หน้ากาก
ประกอบร่างกันเข้าไปแบบนี้นะคะอ่า
ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้
ตรงรุ่นกับตัวรถ
ใช่หน้ากากสวยงามมีปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ มีปลั๊กตรงรุ่นมาด้วยอ่าค่ะ ได้แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการถอยจอด
ครบๆแล้วก็ ใช่ครับเป็นกล้องแบบ
อ่า
เอ เอช ดี นะครับตัวนี้เจ็ดสองศูนย์
อ่าเป็น
พี
อ่า เป็นกล้องเขาเรียกกล้องด้านกล้องมองถอยด้านหลังนะคะ
ก็มองถอยใช่ครับ
ความคมชัดแบบ เอ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี ทีนี้เราเข้าไปดูในรถกันนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่หน้าจอเดิมๆลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย เอาละได้เวลาเปลี่ยนละ ทีนี้
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราปล่อยช่างเข้ามาดำเนินการเลยดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
มี control พวงมาลัยอ่ะ
มีคนรับพวงมาลัยค่ะไป
โอเคเรากลับกันมาที่รถ Nissan Juke คันนี้กันนะคะติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมก่อนที่เราจะเข้าไปชมในรถนะ
กันจุ๊บ
เดี๋ยวหวานพาคุณผู้ชมมาดูจุดติดตั้งกล้องมองถอยก่อน นี่ค่ะ เป็นกล้องแบบเจาะเข้าไปนะ คุณผู้ชมเข้ารูปสวยงามนี่ดูแล้วไม่รกสายตานะคะ
ใช่ครับซ่อนเนียนๆเลยตัวนี้นะ
อ่าเนียนกริบเลยปะให้คุณต้าแนะนำในรถกันต่อดีกว่าค่ะ อ่านี่
โอเคอันดับแรกเนี่ยเรามาดูกล้องถอยกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ อืม อ่าเดี๋ยวเราลืมใช่
ปึ๊บกล้องถอยหลังเห็นไหมฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ มีเส้นบอกระยะเลย
ภาพค่อนข้างที่จะชัดมากๆนะครับเนี่ยระยะกับรถคันหลังเราจอดกันค่อนข้างที่จะใกล้อยู่นะ
อ่า อืม ค่ะ
เห็นถึงฝากระโปรงท้ายเห็นไหมครับก็คือมุมเนี่ยค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็ขาวๆนี่คือกันชนท้ายเลยนะนี่เห็นขอบกันชนด้วยจะจะเห็นกันชัดๆไปเลยว่าจะชนไม่ชนหรือว่าจะยังไง
อ่า ค่ะ อ่า มีกันชนท้ายให้เห็นเลยอืม เนอะแล้วก็ติดกับเส้นสีแดงอย่างนี้เลยนะระยะเป๊ะมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีเส้นบอกระยะแบบนี้นี่ใกล้อยู่กับตัวกันชนเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับมุมก็ค่อนข้างกว้างเนาะ
เอาละปะ อ่ะทีนี้ดูซิหน้ากากนี่ค่ะ เวลาเราเปลี่ยนหน้ากาก
นี่ครับ
หน้ากากจะต้องเข้ารูปสวยงามแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นสีดำเงาเนาะเข้ากับชุด
อ่าใช่
panel แอร์นะครับก็เรียบร้อยสวยงามแล้วก็ไม่
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่โผล่มาเนาะก็เรียบเนียนสวยงามมาขอโทษมาอะไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เนี่ยครับเห็นไหมผมกดอันนี้ผมกดปุ่มปุ่มซอสเนาะเนี่ยครับก็เลื่อนได้นะครับเร่งเสียงลดเสียงนะครับก็ได้ครบนะครับเดินหน้านะครับถอยหลังเนี่ยหรือว่าจะรับโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับครบทุกปุ่มทุกฟังก์ชันเนาะสำหรับ
ค่ะ
ตัว control พวงมาลัยเนี่ยครับครบอยู่แล้วนะครับติดตั้งกับเราเนาะใช้ได้ครบหมด
อืม ใช่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแอปพลิเคชันที่ทุกคนจะใช้งานกันก็เนี่ยค่ะ มีดูหนังฟังเพลงเนาะจากแอปพลิเคชันความบันเทิง
ใช่ครับ
แผนที่นำทางนะคะ แล้วก็อย่างบางท่านเนี่ยมีตัวแอป หรือว่ามีฟังก์ชันบางอย่างที่ซื้อไว้ในตัว Apple CarPlay หรือว่า Play Store ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ Android
Android เนี่ยก็เพตัว Play Store นั่นแหละบางคนถ้าเรา login เดียวกับโทรศัพท์เราอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็จะสามารถดึงมาได้ใช่ค่ะ
มันก็จะลิงก์กัน มันก็จะเป็น login เดียวกันอะไรเงี้ยเวลาดู YouTube ดูอะไรเงี้ยก็ดูได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม อืม ได้ค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคุณต้าเนาะเป็นเดี๋ยวนี้เกือบทุกคันแล้วล่ะรถเกือบทุกคันที่จะต้องมีแล้วล่ะเนาะ
ใช่ครับ
เนาะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะอัปเกรดเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ เรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเลยยังไงติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ